นี่ก็วันที่สี่นะฮะ สี่มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนอ้าย วันเวลาก็ผ่านไปผ่านไปนะครับ นักเรียนบาลีก็ใกล้ วันสอบเข้ามาทุกขณะทุกขณะ ประโยคปทหกปทเจ็ดปทแปดปทเก้านี่ก็สอบก่อน ส่วนประโยค หนึ่ง สองถึงประโยคห้า ก็ จะสอบหลังจาก สอบเรียนธรรมเก้าประโยคไปแล้วนะฮะ ช่วงแรมสิบค่ำเดือนสาม การ ศึกษาเล่าเรียนของเรา ไม่ว่าจะ ศึกษาใน หลักสูตรของทางวัดก็ดี หลักสูตรที่อิงกับ คณะสงฆ์ก็ดี ก็เป็นการเรียนรู้พระธรรมวินัยของพระองค์ การที่เราได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่จะช่วยให้เราได้เกิดความรู้ความเข้าใจ และการได้ รับ การยอมรับจากสังคม ซึ่ง ทุกวันนี้ การที่ใครคนใดคนหนึ่งจะยอมรับใครก็แล้วแต่บางครั้งบางที ก็ไม่ได้ ยอมรับในความรู้ความสามารถ แต่ก็ยอมรับ ในการพูดการจา ได้ยินได้ฟัง ว่าคนนั้นพูดดีมีวาทะดี ทั้งๆที่ การพูดหรือคำพูดนั้นอาจจะไม่ได้มีหลักของเหตุผล ที่ถูกต้อง แต่คนก็เชื่อถือ ก็เพราะว่าสื่อมันไปไวนะฮะสื่อโซเชียล ดังนั้นการ บิดเบือนคำสอนของ พระผู้มีพระภาคเจ้า โดยการอธิบายเองยกพระบาลีขึ้นมาแล้วก็อธิบายเอง จึงมี มีการเผยแผ่ไปในวงกว้าง ดังนั้นการเรียน ที่เราเรียนกันตามลำดับ โดยผ่านหลักสูตรของคณะสงฆ์เรียนบาลี ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่จะช่วยกันรักษาพระศาสนา ในรูปแบบของการศึกษาตามลำดับคัมภีร์ เรียนบาลีอรรถกถาฎีกา โดยเฉพาะในประโยคสี่นะแปลมังคลัตถทีปนี ก็มีโอกาสได้เรียนทำความรู้ความเข้าใจทั้งในส่วนของพระบาลีทั้งในส่วนของ อรรถกถาในส่วนของฎีกาแล้วก็ในส่วนของไวยากรณ์ อันนี้ก็เป็นการเรียนรู้ ผ่านระบบของการจัดการเรียนการสอน ส่วนที่ทางวัดของเรา จัดเพิ่มขึ้นมา ที่นอกเหนือจากหลักสูตรของคณะสงฆ์ ก็คือพระวินัย พระวินัยโดยใช้ คัมภีร์กังขาวิตรณีอรรถกถาเป็นหลัก แล้วก็นำ ข้อมูลจากที่อื่นมาเสริมเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่ชัดเจน นั้นเวลาที่เราเรียนนะครับ เรียนพระวินัยก็ดีพระสูตรก็ดีอภิธรรมก็ดี หรือเรียนไวยากรณ์ภาษาบาลีก็ดี ก็เป็นส่วน ที่จะช่วยให้เราเกิดความรู้ความเข้าใจ ในแต่ละคัมภีร์ เพราะว่าถ้าเรียนวินัยอย่างเดียว ไม่เรียนอภิธรรม ไม่เรียนพระสูตร เราก็จะรู้ในส่วนหนึ่ง อาจจะไม่เข้าใจถึงสภาวะ ของธรรมะ ว่ากล่าวถึงอะไรอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเรียนพระสูตรอย่างเดียว ไม่ ศึกษาพระวินัย ไม่ศึกษาอภิธรรม เราก็จะรู้เกี่ยวกับ เรื่องราวของบุคคล วิธีการประพฤติปฏิบัติ ที่ท่านแสดงไว้ในพระสูตร แต่เราก็อาจจะไม่เข้าใจในการรักษาตนเองว่าทำอย่างไรให้เราเป็นผู้มีศีลหมดจดบริบูรณ์ แล้วก็อาจจะไม่รู้ถึงสภาวะธรรม ตามความเป็นจริงโดยแง่มุมของปริยัติ ว่าอันนี้คืออะไร ถ้าเรียนอภิธรรมอย่างเดียว ไม่เหลียวแลวินัย ไม่เหลียวแลพระสูตร ก็จะตีความอะไรไป ต่างๆนานา โดย ไม่สนใจสิกขาบทบัญญัติ เพราะให้รักษาจิตใจ เฉพาะในส่วนที่ เป็นปรมัตถ์เป็นรูปธรรมนามธรรมให้ดี นะ มีโยนิโสมนสิการ ก็จะสอนแต่ หลักของ สภาวธรรม ไม่เหลียวแลพระวินัยก็อาจจะทำให้ เกิดความเห็นผิดในพระวินัยได้ เหมือนอย่าง อริ t ภิกษุนะครับ นั้นการศึกษาเล่าเรียนเนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องเรียนทั้งหมดเลย วินัยก็ต้องเรียนพระสูตรก็ต้องเรียนอภิธรรมก็ต้องเรียนบาลีก็ต้องเรียน ที่ว่าต้องเรียนต้องเรียนก็เพราะว่ามีความจำเป็นฮะที่จะต้อง ทำความรู้ความเข้าใจให้เกิดขึ้น เราเข้าใจแล้วเวลาที่ไปบอกต่อ คนอื่นก็จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง ก็เป็นการส่งเสริมเป็นการช่วยจรรโลงศาสนาส่วนหนึ่ง เพราะทุกวันนี้ตามข้อมูลข่าวสารต่างๆโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องเงินที่เราได้ยินได้ฟังฮะเราก็พูดไปตามหลักฐานเหตุผล แต่ผู้ที่ทำคลิปออกมาแก้ต่าง เพื่อให้รู้ว่ารับเงินได้นะ ผู้ที่พูดว่ารับเงินไม่ได้เนี่ยพวกยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้เป็นต้น และก็พูดแล้วก็น่าเชื่อถือด้วยนะเป็นผู้ที่สังคมยอมรับ บางทีก็เป็นพระนักปฏิบัติ บางทีก็เป็นพระนักเทศน์ บางทีก็เป็นพระนักปกครอง ฉะนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะไป เปลี่ยนแปลงความคิดเห็นของบุคคลเหล่านั้นได้ แต่เราสามารถที่จะเสนอเหตุผลที่ถูกต้องให้กับผู้คน ใครมีปัญญา ใคร มีวิธีการศึกษามาตามลำดับ พอได้ยินได้ฟัง ก็สามารถไตร่ตรองพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลได้ และจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยกัน สนับสนุนส่งเสริม การ ศึกษาการประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัยของพระองค์ ศาสนาพุทธก็จะอยู่ได้ในระยะหนึ่ง นั้นเราก็อยู่ในยุค ที่สื่อสาร นะการสื่อสารนะเป็นไปอย่างกว้างขวางนั้นการ ศึกษาเล่าเรียนจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นนะฮะเพื่อให้เรามีภูมิคุ้มกัน เวลาที่เราได้รับข้อมูลข่าวสารจะได้ไม่หลงเชื่อ กับวาทะนั้นๆนั่นก็ขออนุโมทนากับทุกรูปทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์ไม่ว่าจะเป็น นักเรียนที่ช่วยการศึกษาเล่าเรียนบอกกล่าวสอนธรรมวินัยของพระองค์ ก็ขอให้บุญกุศลที่เกิดขึ้นจากการศึกษาเล่าเรียนและประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัยนี้ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรมสะดวกมีโอกาสบรรลุมรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาลใกล้ด้วยกันทุกรูปทุกท่านนะครับ